พี่น้องชนเผ่าปากาเกยอจากบ้านขุนแตะตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนางสาววิไลรุจิพงษ์ไพรประธานอสม.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขุนแตะพร้อมกับพี่น้องปากาเกยอกว่า50คนขนข้าวสารจำนวน2ตันรวมทั้งพืชผักผลผลิตจากบนดอยมาด้วยรถกว่า5คันเพื่อนำไปแจกให้กับพี่น้องคนพื้นราบในชุมชนบ้านวัดป่าแดงฝายหินและวัดศรีโสดาที่บริเวณหน้าเทศบาลตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยก่อนหน้านี้ได้นำข้าวสารและผักผลไม้บริจาคให้กับเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่วัดดอนจันทร์ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่มาแล้วโดยนางสาววิไลรุจิพงษ์ไพรเปิดเผยว่าเมื่อเกิดวิกฤตไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้เมื่อเห็นข่าวพบว่าพี่น้องคนไทยที่อยู่ในเมืองตกงานว่างงานไม่มีรายได้และขาดแคลนอาหารโดยเฉพาะข้าวสารซึ่งตนและเพื่อนๆในหมู่บ้านเกิดความสงสารจึงได้รวบรวมข้าวสารแต่ละครอบครัวรวมกันได้จำนวนกว่า2ตันส่วนผักต่างๆที่ปลูกรับประทานและยังมีผักอีกเป็นจำนวนมากขายก็ประสบปัญหาด้านการเดินทางปล่อยไว้ก็จะเน่าเสียหายจึงนัดกับผู้นำชุมชนมาแจกให้กับคนที่ขาดแคลนและจะทำแบบนี้จนกว่าของบนดอยจะหมดและการที่พี่น้องคนดอยได้รวบรวมผลผลิตที่ทำด้วยตนเองจากชุมชนมาแจกในครั้งนี้ไม่คิดสิ่งตอบแทนหรือชื่อเสียงแต่อย่างใดทำด้วยใจเพราะสงสารคนที่ตกทุกข์ได้ยากวัชรพงษ์มีทรัพย์กว้างรายงาน ผู้สื่อข่าวเดินทางไปดูนกแก้วแสนรู้ชื่อว่าเจ้าเฮงของนายวัชรชัยชัยนาอยู่บ้านแม่ตามอินฐานอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่ซื้อมาให้ลูกชายเลี้ยงและฝึกเป็นนกแก้วปากขอซันคอนัวที่มีสีสันสวยงามมีสีเหลืองปนส้มน่ารักฉลาดแสนรู้ร้องเสียงดังน่าเอ็นดูเป็นเพื่อนเล่นให้ความเพลิดเพลินกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกหลานโดยเด็กชายต้นน้ำเจ้าของนกแก้วปากขอพันซันคอนัวกล่าวว่าได้ตั้งชื่อนกว่าเจ้าเฮงตนเองซื้อมาตอนแรกเพราะนกแก้วซันคอนัวซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์นกแก้วที่มีสีสันสวยงามนำมาเลี้ยงประมาณ2เดือนซึ่งเจ้าเฮงนกแก้วตัวนี้มีนิสัยชอบเรียกร้องความสนใจชอบอาบน้ำกินน้ำหวานโดยในทุกเช้าจะออกมาเล่นด้วยกันทุกวันโดยตนจะฝึกให้บินออกกำลังกายกระโดดไปกระโดดมาหมุนตัวบินมาเหยียบลังไม้ที่เตรียมไว้เพื่อสร้างความแข็งแรงของกำลังขาและจะมีรางวัลเป็นน้ำหวานที่เตรียมใส่กระบอกฉีดยาอันเล็กเพื่อป้อนเป็นรางวัล เด็กชายต้นน้ำยังบอกว่าเจ้าเฮงเป็นนกแก้วที่แสนรู้มากมีความจำเป็นเลิศมันจะจำทุกคนที่มาป้อนอาหารให้มันได้หมดเป็นนกที่มีความโดดเด่นฉลาดแสนรู้สามารถปล่อยบินเล่นได้อย่างอิสระเพราะเป็นนกที่เชื่องกับคนสร้างความเพลิดเพลินได้เป็นอย่างดีโดยนกแก้วซันคอนัวนั้นมีความฉลาดมันจะกินอาหารจำพวกผักผลไม้ถั่วและเมล็ดพืชต่างๆ ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน ที่สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์นายทัศกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและสาธารณสุขจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงการความคืบหน้าสถานการณ์โรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยในที่ประชุมได้มีมติให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารจานเดียวรวมถึงร้านที่มีเครื่องดื่มให้เปิดจำหน่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป แต่ยังห้ามร้านจำหน่ายอาหารที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เปิดให้บริการ หลังจากไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มใน 21 วันที่ผ่านมา และผู้ติดเชื้อสะสม 13 คน อาการหายและกลับบ้านแล้ว 10 คน เสียชีวิตไปแล้ว 1 ราย และยังรักษาตัวอยู่ 1 ราย ซึ่งอาการแข็งแรงรอวันกลับบ้านเท่านั้น โดยหลังการแถลงการบริเวณหน้าสนามฟุตบอลช้างอารีนายังมีการจำลองสภาพร้านอาหารตัวอย่าง ตั้งแต่ระยะห่างของโต๊ะต้องห่างกัน 1-2 เมตร สิ่งของกั้นการฟุ้งกระจายเชื้อภายในโต๊ะหากมีการกินร่วมกัน รวมถึงโต๊ะผู้จำหน่ายเองต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน นอกจากเจลล้างมือหรือที่ล้างมือที่ร้านค้าได้ปฏิบัติมาก่อนหน้านี้แล้ว นายทัชกรหัตถาธนากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่า นอกจากการเข้มงวดของผู้ค้าและลูกค้าแล้ว ภาพรวมของจังหวัดยังต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เรียกว่าการเปิดบ้านปิดเมือง ร้านค้าไหนพร้อมทำตามมาตรการก็สามารถเปิดให้บริการได้ทันที ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปทั้งนี้เพื่อให้เศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวได้ว่ากรอบและแนวทางที่วางไว้จะให้ประชาชนในจังหวัดออกไปมาหาสู่กันได้ ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มข้น และหลังจากนี้บัตรประจำตัวประชาชนของชาวบุรีรัมย์ทุกคน จะต้องติดสติกเกอร์ด้วยคำว่าบุรีรัมย์ Healthy แต่ต้องผ่านการคัดกรองของเจ้าหน้าที่ว่าปลอดโรคแล้ว และชาวบุรีรัมย์ที่ได้รับการติดสติกเกอร์แล้ว หากจะออกเดินทางไปต่างจังหวัด เมื่อกลับมาแล้วก็จะต้องกักตัวเอง 14 วัน เช่นเดียวกับคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ วาทิตแสนทุปี รายงาน เจ้าหน้าที่ DSI ประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปราจีนบุรี และหลายหน่วยงานเข้าช่วยเหลือแรงงานชาวเมียนมาจำนวน 9 คน เป็นหญิง 3 คนและชาย 6 คน ในที่พักแคมป์คนงานบ้านหนองระเนตรหมู่ที่ 11 ตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี หลังมีแรงงานเมียนมาขอความช่วยเหลือไปยังสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยว่าถูกนายจ้างเอาเปรียบและไม่จ่ายค่าแรง โดยมีนางสาวปราณีบุญมีรับเป็นนายจ้าง จึงนำตัวทั้งหมดไปสอบปากคำที่สภ.ระเบาะไผ่จากการตรวจสอบหลักฐานเบื้องต้น พบว่ามีเอกสารการเดินทางเข้ามาทำงานเพียง 3 คน ส่วนอีก 6 คนมีเพียงบัตรผ่านแดนเท่านั้น ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องสอบสวนหาข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าแรงงานเข้ามาอยู่ได้อย่างไรถูกต้องหรือไม่ และนายจ้างเอาเปรียบหรือไม่จ่ายค่าแรงจริงหรือไม่อย่างไร ในส่วนของผู้ที่เข้ามาถูกต้องก็สามารถยังอยู่ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด ส่วนผู้ที่ไม่มีหลักฐานการเข้ามาในราชอาณาจักรก็จะต้องถูกส่งฟ้องศาลก่อนส่งตัวกลับประเทศต่อไปส่วนนายจ้างหากพบว่ากระทำการดังกล่าวจริงก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแรงงานและการนำบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร ขณะที่นางสาวปราณีบุญมีนายจ้างเปิดเผยว่า ตนรับแรงงานทั้งหมดมาจากนายหน้าที่ชื่อว่าสาเป็นชาวเมียนมาโดยไม่ทันตรวจสอบว่าแรงงานทั้งหมดนั้นมีหลักฐานครบถ้วนหรือไม่โดยเสียค่าหัวคนที่มีหลักฐานรายละ 4,500 บาทส่วนคนที่ไม่มีหลักฐานเสียค่าหัวคนละ 1,500 บาทโดยนางสาวปราณีบอกว่าช่วงนี้ไม่มีงานเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จึงต้องชะลอการจ่ายค่าแรงแต่มีการเลี้ยงดูอย่างดี ชัชวาลย์ สิริปิ่นรายงาน เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้เกิดพายุฝนกระหน่ำในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีมีบ้านเรือนประชาชนถูกต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ทานกระแสลมไม่ไหวหักโค่นทับเสียหายเป็นจำนวนมากรวมทั้งเสาไฟฟ้าล้มหลายต้นชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้มาตลอดทั้งคืนโดยเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าต้องออกมาช่วยเหลือเป็นการด่วนเพื่อให้ชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้ตามปกติ โดยเฉพาะที่บ้านไผ่หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินบุรี เฉพาะหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียว มีบ้านเรือนประชาชนและร้านค้าได้รับความเสียหาย 15 หลังคาเรือน โดยนางทองรินสำเริงไทยสงฆ์อายุ 66 ปีเจ้าของบ้านเล่าว่าได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรงจนยกบ้านของตนหายไปทั้งหลังซึ่งตนและครอบครัวต้องวิ่งหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอดพอพายุสงบบ้านทั้งหลังก็ไม่มีเหลือมีเพียงที่ดินและเศษหักพังของไม้เหลืออยู่มองจนไม่รู้ว่าเคยเป็นที่ที่เคยมีบ้านปลูกอาศัยอยู่ ส่วนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีพายุฝนที่รุนแรงพัดเอาต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายไปหลายหลังรวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ได้รับความเสียหายซึ่งนางสาวจิราพันธ์สุโภวันหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายเล่าว่าได้เกิดลมแรงมากเพียงพักเดียวเท่านั้นได้ยินเสียงดังโครมต้นมะกอกที่ใกล้ตายล้มใส่บ้านจนพังไปทั้งแถบขณะที่หน่วยงานราชการทั้งสองแห่งคืออำเภอกบินบุรีและอำเภอเมืองได้ออกสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือและหาทางเยียวยาอย่างเร่งด่วนแล้ว ณัฐวัฒน์ กุลเศรษฐ์สุวภารายงาน นายอรรถพรศรีเหรันผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่าหลังจากการปิดให้บริการเข้าชมสวนสัตว์ชั่วคราวตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยในช่วงนี้มีอากาศที่ร้อนจัดทางสวนสัตว์ได้จัดน้ำหวานเย็นสีแดงพร้อมทั้งผลไม้แช่แข็งเช่นส้มแตงโมแอปเปิ้ลผสมกับน้ำหวานโดยจะให้สัตว์ที่สามารถดูดและเลียของเย็นได้เช่นชะนีหมีควายลิงชิมแปนซีและอุรังอุตังสำหรับส่วนจัดแสดงเสือสิงโตขาวเจ้าหน้าที่ได้นำขาหมูและเลือดสดแช่แข็งไปให้กับสิงโตขาวโดยจะแขวนและวางไว้เพื่อให้สิงโตและเสือสามารถเลียและแทะคลายร้อนกันได้ นายอรรถพรเสเหรันกล่าวเพิ่มเติมว่าการดูแลสัตว์เป็นพิเศษท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนมากขนาดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญรวมถึงการให้อาหารแช่แข็งแก่บรรดาสัตว์ในช่วงฤดูร้อนเนื่องจากสัตว์มีแนวโน้มที่รู้สึกเครียดจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นจึงทำให้สัตว์ลดอัตราการผสมพันธุ์รวมถึงการรู้สึกไม่อยากอาหารดังนั้นทางสวนสัตว์จึงให้การดูแลเป็นพิเศษตลอดเดือนเมษายนนี้เนื่องจากช่วงบ่ายอากาศจะร้อนจัดจะช่วยให้สัตว์ดูสดชื่นไม่หงุดหงิดง่ายและเป็นภาพที่น่ารัก สมชายแก้วนุ่มรายงาน